ฮัลโหล ตอนนี้ก็ครบ ยี่สิบ วันแล้ว หลังจากที่ตังได้ทำการดูดไขมันไป โอเค ตอนนี้ก็จากที่เห็นตอนนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าผลลัพธ์ที่ออกมาคือเรา happy มากๆ เพราะฉะนั้นเราจะข้ามเรื่องผลลัพธ์ไปเราจะไปพูดเรื่องที่เรา happy อื่นๆกัน เรื่องแรกเลยที่ตัง happy มากๆ แล้วคือแบบไม่พูดไม่ได้เลยคือเรื่องการดูแลเอาใจใส่ของที่นี่ค่ะ คุณหมอพี่พยาบาลคือดูแลดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นก่อนทำช่วงทำหรือว่าหลังทำไปแล้วเขาก็ยังติดตามผลแบบ ถามว่าเราเป็นยังไงบ้าง โอเคไหม มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ก็เรียกได้ว่าคือดูแลเราดีทุกๆขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มจนจบเลย จบไปแล้วก็ยังดูแลเราดี เพราะฉะนั้นตัง อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใคร มีความมีความคิดที่อยากจะทำศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่แนะนำให้มาที่นี่เลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลและผลลัพธ์ที่ได้ คือทุกคนจะไม่ผิดหวังเลยจริงๆค่ะ แนะนำ HERS clinic จริง